สปาเกตตี้ผัดพริกแห้งกุ้งสด รสชาติถูกปากแบบไทยๆ มาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Watt Chano อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทำสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งกุ้งสดนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีสปาเกตตี้เนาะ มีกุ้งสด แล้วก็อันนี้เป็นชีสนะคะ อันนี้เนย พริกแห้งแล้วก็กระเทียมนะคะ ใส่ใบโหระพาและใบมะกรูดด้วยนะคะ มาดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ กระเทียมนี้เราก็จะ หั่นเฉียงๆนะคะ ซอยบางๆอะค่ะ ซอยกระเทียมบางๆนะคะ จะได้ หอมๆ กระเทียมกลีบใหญ่แบบนี้ค่ะ หั่นง่ายมาก ระหว่างนี้เราก็ต้มน้ำก่อนนะ ต้มเส้น กำลังต้มเส้นอยู่เราก็ มาหั่นพวกนี้ไว้ก่อนนะคะ ใส่พริกใส่กระเทียม เวลาที่เราทำสปาเกตตี้หรืออาหารประเภทนี้นะคะ มันก็จะ ถูกใจคนไทยเนาะ เราก็จะใช้เครื่องเผ็ดไปด้วย พริกแห้งค่ะ ก็หั่นเฉียงๆเนาะ เอาเม็ดออก อันนี้ก็คือ สปาเกตตี้นะคะ สปาเกตตี้เนี่ย เวลาที่เราต้มเนี่ย เราไม่ใช่คนที่มีความชำนาญนะคะ เราก็จะ ลองดูแหละว่า เขาต้มแล้วเขา นุ่มหรือยังหรืออะไรหรือยังนะ เราก็ จะลองเอามาชิมดูนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเราจริงๆเขาก็บอกวิธีการต้มอยู่นะว่าถ้าจะต้มได้ แบบไหนเนื้อนุ่มขนาดไหนเนี่ยเขาจะบอกเวลาอยู่นะ แต่ว่าพี่วัดเองเนี่ยไม่ถนัดแบบนั้นค่ะ ก็ ใช้ต้มแล้วก็เอามาทดสอบดูอะหยิบขึ้นมาทดสอบดูว่ามันใช้ได้หรือยังอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราทานสปาเกตตี้เราไม่ได้ทานสปาเกตตี้เส้นแข็งๆเนาะ เราอยากจะได้เส้นนุ่มนิดนึง สำหรับใบโหระพาเนี่ยพี่วัดจะหั่นให้ละเอียดนิดนึงนะ หั่นเป็นใบเล็กๆเล็กๆอ่ะ เวลาที่เราผัดมันจะได้เข้าเนื้อกับเส้นนะคะ เส้นสปาเกตตี้ที่เราต้มสุกแล้วนะคะ เราก็จะ คลุกน้ำมันไว้นิดนึงนะคะ เส้นจะได้ไม่ติดกัน จะได้มีความฉ่ำๆน้ำมันนะคะ อันนี้คือเสิร์ฟเดียวนะคะเพื่อนๆนะ ไม่ได้ทำเยอะนะคะ ทีนี้เราก็จะมาลงมือผัดกันเลยนะคะ จะใช้เนย ผัดด้วยเนยนะคะ จะได้หอมๆนิดนึง เราทำเป็นสปาเกตตี้ก็จริงนะคะ แต่ว่าเราจะทำรสชาติถูกปากแบบไทยๆเนาะ ผัดกระเทียมไปก่อนค่ะ ผัดกระเทียมกับพริกให้หอมก่อนนะคะ แล้วก็นำกุ้งลงไปผัดเลยค่ะ ผัดแบบไทยๆนะคะเพื่อนๆ ประมาณกุ้งก็จะสุกประมาณสัก 50% เราก็จะปรุงรสได้เลยนะคะ ปรุงด้วยน้ำมันหอยอาจจะ เดี๋ยวเราจะมีชีสด้วยไง เสร็จแล้วก็ นำเส้นลงไปคลุกเลยค่ะ หอมมากๆ เราจะ คลุกเขานิดนึงนะ เพราะว่าจะให้เส้นเขา ดูดซึมกับ น้ำปรุงเรานะคะ กุ้งสุกแล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ ใบโหระพาที่หั่นไว้อะค่ะ แล้วก็จะใส่ใบ มะกรูดลงไปด้วยนะคะ เพื่อความหอม เสร็จแล้วก็จะโรยชีสลงไปนะคะเพื่อนๆ เพิ่มชีสเพื่อความหอมนะคะ มอสซาเรลล่าชีสนะคะ เวลาที่เราเอามาทำกับข้าว เอามาทำอาหารเนี่ย คือบ้านเรามันอากาศร้อนเนาะ เอาออกมาจากความเย็นนิดนึงมันก็เละแล้ว มันก็ละลายแล้วนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ก็มาตักใส่จานเสิร์ฟเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ขอแนะนำเลยนะคะ เพื่อนๆ ทำง่ายๆ อร่อย แล้วก็ได้ประโยชน์ได้คุณค่าทางอาหารสูงนะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ ได้รับความนิยมจากสาวๆเนาะ เป็นอาหารที่วัยรุ่นเขาชอบทานนะคะ ทำเองก็ได้ง่ายๆนะคะ ขอให้ทุกท่านสนุกกับการทำอาหารทานเองนะคะ ทานให้อร่อยแล้วก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ